สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับผมช่างกดนะครับผมในช่องช่างกด DIY นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC นะครับผมหรือท่านผู้ชมนะครับผมมา ดูวิธีการนะครับผมทำลอฟนะครับผมกับผนังที่ทาสีแล้วนะครับผมว่าจะทำยังไงก็ไปดูกันเลยครับผม สำหรับผนังนะครับผมที่ทาสีแล้วนะผมก็ก่อนอื่นเลยนะผมก็จะใช้กระดาษทรายนะครับผม ทำการลูบนะครับผม
รูปใช่ไหม
ลูบใช่ครับผมลูบให้ทั่วเลยนะครับผม คือเหมือนทำการเปิดหน้าสีนะผมเพื่อให้ปูนนะครับผมที่ติดนะครับผมแล้วก็วันนี้นะผมปูนที่ใช้นะผมก็เป็นปูน skim coat นะครับผมที่เหลือจากการทำบ้านนะผมก็ นำมาผสมนะครับผมแล้วก็ใส่สีฝุ่นนะผมเข้าไปนิดนึงนะผมอันนี้ผมเลือกเป็นสีดำนะผมแล้วก็ นำมาใช้ในการทำผนังลอฟวันนี้นะผมก็ทาเสร็จนะครับผมนี่ ก็ จะมาเริ่มทำกันเลยนะครับผมก็นี่นะเนื้อปูน เราจะทำการผสมนะผมเป็น ลักษณะแบบนี้นะผมคือ ไม่เหลวจนเกินไปแล้วก็ไม่เหนียวจนเกินไปนะผมวิธีทำก็ ง่ายๆครับผมคือเราสามารถสร้างลายนะครับผมก็ไม่จำเป็นต้อง กะเกณฑ์อะไรมากคือเราสามารถลูบไปทางไหนก็ได้ให้เกิดลายนะผมก็แบบนี้ นะครับผม นะครับผม อันนี้คือมันมีพื้นหลังเป็นสีขาวนะผมต้องการให้มันไม่เข้มจนเกินไปนะครับผม
ถ้าอยากได้เข้มก็
ใส่สีเข้าไปอีกนะครับผมใช่
ให้หนาใช่ไหม อันนี้คือรูดบางใช่ไหมพี่กด
ครับผม นี่ครับผม ผนังลอฟก็จะคล้ายๆแบบนี้นะผมคือทำการป้ายไปป้ายมานะผมไม่จำเป็นต้องว่าป้ายไปทางเดียวนะผมอันนี้ที่ทำแบบนี้คือผมต้องการให้ลายข้างหลังอะมันเด่นชัดนะผมเพราะว่าสีขาวว่าเราทาไว้อยู่แล้วนะผมอันนี้เราเบื่อนะผมก็ผนังเปื้อนง่ายก็เลยจัดทำลอฟนะผมก็จะได้สไตล์แบบนี้ครับผมเนี่ย อันนี้สำหรับผมนะครับผมคือผมอยากได้ลายที่ไม่ใหญ่จนเกินไปแล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปก็ วันนี้ที่ใช้
ถ้าลายใหญ่เลยเป็นไงพี่กดลากยาวเงี้ยเหรอ
มันก็ลากยาวนะมันก็ไม่สวยนะผมคือมันอยู่ที่สไตล์ใครสไตล์มานะผมอันนี้ผมอยากได้ลายเล็กๆนะครับผมเนี่ย
อ๋อสับกันไปสับกันมาเนี่ยนะ
ใช่ครับผมเนี่ย
มันอยู่ที่ ทรงผม
ไม่ใช่
นะ
อันนี้พี่กดจะทำกี่รอบ
รอบเดียวเลยครับผมเพราะว่าถ้าทำสองรอบอะสีมันก็จะเข้มไปนะผมคืออันเนี้ยผมอยากได้สีโทนอ่อนๆนะผมไม่ใช่ว่า ดำจนเกินไปนะผมชอบแบบ วินเทจเล็กๆด้วยนะครับไม่ได้เยอะมาก
วินเทจนะครับผมว้าว
ไม่ได้
นะครับก็อันนี้นะครับเดี๋ยวจะหาว่าแค่แซงแงะนะครับไม่ช่วยนะครับก็มาช่วย
อ๋อไปช่วยงานนู้นมาไง
ให้กำลังใจนะครับก็ใคร
อ้าว
อยากดูนะอันนี้นะครับ พี่กดนะครับเป็นผนังที่ทาสีแล้วนะครับส่วนของแค่แซงแงะที่ทำนะครับไม่ได้ทาสีนะครับใครที่ดูในช่องพี่กดยังไม่ได้ไปดู ของแค่แซงแงะก็ไปช่วยไปดูด้วยนะครับผมก็อันนี้เป็น ปู
skim coat ครับ
น skim coat นะครับผมของลูกดิ่งนะครับ
ก็สำหรับ FC นะผมหรือท่านผู้ชมนะครับผมที่ต้องการเป็นสีน้ำเงินสีฟ้าหรือสีอื่นๆนะครับผมที่ต้องการทำนะครับผมก็สามารถใส่ได้นะผมแต่อันนี้ ผมต้องการนะครับผมสไตล์โทนที่เป็นสีเทาหรือสีดำนะผมออกเป็นลอฟให้ดิบมากที่สุดนะผมก็จะได้สไตล์เป็นแบบลักษณะแบบนี้ครับผม
ออกเป็นสไตล์ลอฟท์ดิบ นะครับก็อันนี้นะครับ นี่นะครับที่ แคสแงะนะครับใช้นะครับหรือที่พี่กดใช้นี่แหละพี่นุ้ย
เห็นอยู่
นะครับปูนลูกดิ่ง ฉาบผิวบางนะครับผมสำหรับ งานตกแต่งผิวผนังละกันนะครับแต่เรามาทำเป็นสไตล์ลอฟท์ใช่ไหมพี่กด
ใช่ครับผม
นะครับผมดูนะครับวินเทจขนาดไหน นะครับก็อันนี้จะเห็นได้ชัดเพราะว่า
มันมีสีพื้นหลัง
ผนังรองพื้นแล้ว
ใช่ครับผม
มันมี
ผนังเป็นสี
ใช่มันเป็นสีตัดออกมา
นี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะผมสำหรับท่านที่ต้องการจะรีโนเวทบ้านที่ว่าอยากจะเปลี่ยนสีนะผมแต่มีผืนสีเป็นพื้นหลังสีขาวอยู่แล้วเนี่ย สามารถทำแบบนี้ได้เลยนะผมเนี่ยสะดวกสบาย
นะครับก็อันนี้เป็นทางเลือกและทางรอดนะครับสำหรับยุคลุงนะครับผม
เฮ้
ฮะ
ไม่ใช่
เฮ้ยไม่เกี่ยว
ลุง
ไม่ใช่
ก็ลุงข้างบ้านนี่ไง
อ๋อ
เขาประหยัดเงินไง
ประหยัดตังค์นะครับก็อันนี้นะครับปูนลูกดิ่งนี่นะครับแค่แง่บอกเลยนะครับถุงหนึ่งได้หลายแผงนะครับก็นี่นะครับทำของแค่แง่แผงเบลเลอร์พี่ด้วย ยังเหลืออีกเหมือนก็ยังไม่ได้ใช้นะเห็นไหม
ตอนผสมไม่คิดไง
คิดแล้วนะครับคิดว่ากลัวไม่พอ นะครับ ก็ทำแผงนี้เสร็จแล้วนะครับก็ยังเหลืออีกใช่ไหมพี่กด
ยังเหลือแล้วจะไปไหนต่อเนี่ย
ก็ไม่เป็นไรนะครับก็เรามีเยอะ
ครับผมตอนนี้นะผมผนังเราก็จะเสร็จแล้วนะผมก็ถ้าอยากดูตอนแห้งนะผมเดี๋ยวมา EP 2นะผมจะมาทำการเคลือบให้ดูนะครับผมก็สำหรับท่านใดนะครับผมชอบคลิปวิดีโอในการทำผนังลอฟท์ที่ทาสีติดแล้วนะครับผมก็ ยังไงก็อย่าลืมนะครับผมไปช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมอย่าลืม กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับผมในช่องช่างกด DIY นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ